สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ หรือลัคนาราศีตุลค่ะ จะมาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเช่นไรนะคะ จะได้เตรียมตัวตั้งรับไว้ก่อนแต่เนิ่นๆ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีต่อในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ของคุณนะคะ โอเค การดูแบบนี้เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้อะไรที่มันไม่ดีต่อใจวางเอาไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าได้สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็เก็บกลับไปแล้วขอให้คุณเนี่ยเอานำไปปรับใช้ให้สมหวังในเรื่องของชีวิตความรักความสัมพันธ์กันนะคะ โอเค ก่อนที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของการพยากรณ์นะคะ ฝากขอบคุณสปอนเซอร์ช่องของเราก่อนนะคะลิปสติกซาริก้าค่ะ เป็นลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ มี 3 สี 3 แท่งนะคะ แบ่งออกเป็นสาริกาสั่งงาน สาริกาสั่งเงิน และสาริกาสั่งรักนะคะ ทั้ง 3 สีนี้รวมเรียกว่าชุดสาริกาต้องมนต์ผ่านพิธีกรรมมาแล้วค่ะ ที่ บนหัวลิปสติกจะมีอักขระนะคะ มนตรานะคะ อันนี้จะมองให้เห็นว่าเป็น อักขระในเรื่องของการลงยันต์พิธีกรรมผ่านมาแล้วนะคะ ให้คุณในด้านของเมตตามหานิยมนะคะ สั่งงานให้ได้งาน สั่งเงินให้ได้เงิน สั่งรักก็ให้ได้ดั่งใจนั่นเองนะคะ ก่อนจะใช้ต้องมีการร่ายมนต์บทคาถาประจำลิปสติกก่อนนะคะ ซึ่งมนต์บทคาถามีไว้ใน LINE Official สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูแล้วก็ไปสวดมนต์ในนั้นก่อนที่จะใช้ได้เลยนะคะ สั่งซื้อได้ตาม LINE Official ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ ตรง description ที่จันแพททิ้งไว้ให้ใน LINE นั่นเองนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณคุณทั้งหลายนะคะ ชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรในเดือนพฤศจิกายนนี้เราเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามมาด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ โอเคค่ะ ใบแรกก็ขึ้นมาเป็น Five of Pentacles นะคะ Queen of Wands นะคะ Ace of Wands ค่ะ Five of Swords และ สี่ดาบ Four of Swords นะคะ ดูเหมือนพลังงานของพวกคุณชาวราศีตุลในสถานะของคนที่มีคู่นะ มีความรู้สึกแบบโหยหา มีความรู้สึกเหมือนกับ เติมไม่เต็มอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ซึ่งสภาวะของคุณ คุณก็จะเอาใจไปมุ่งไปโฟกัสกับเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ดูเหมือนในเรื่องราวของความรักคุณเกิดความรู้สึกที่แบบน้อยเนื้อต่ำใจ น้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองอะไรประมาณนั้น ดูเหมือนว่าคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะมีอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่หรือเปล่า ดูเหมือนเขานิ่งเฉยกับคุณมาก แล้วก็ไม่ค่อยที่จะ take action อะไรเลยนะคะ คุณก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เอาใจไปโฟกัสกับเรื่องงาน ซะเป็นเรื่องไปเลย ก็คือในเมื่อ เรื่องของความรักมันไม่ค่อยมีความสดชื่นรื่นเริง คุณก็เลยเอาใจไปทุ่มเทให้กับเรื่องของหน้าที่การงาน จนบางทีก็อาจจะทำงานจนลืมครอบครัวไปเลยก็ว่าได้นะคะ ในบางรายนั่นเองนะคะ คุณดูเหมือนกับ พยายามเรียกร้อง พยายามที่จะ เรียกร้องให้เขาเข้ามาให้ความสนใจอะไรประมาณนี้แต่ดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ได้มี feedback กลับมาตามอย่างที่คุณต้องการ คุณก็เลย ถอดใจ แล้วคุณก็เลยไปมุ่งเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเองนะคะ พลังงานของคุณโชว์ออกมาแบบนี้ มาดูซิ และเรื่องพลังงานความรักของคู่คุณเป็นเช่นใดชาวราศีตุลนะคะ เด็กถือดาบค่ะ 5ถ้วย Prince of Wands 3เหรียญ 1ถ้วยค่ะ ห่างเหินกันจริงๆด้วย ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกัน หรือถ้าเกิดได้พบปะเจอกันบางครั้งก็มีเรื่องราวกระทบกระทั่งกันนะคะ คำพูดคำจาค่อนข้างรุนแรงอะไรประมาณนั้น มันก็เลยทำให้คุณชาวราศีตุลเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ เหมือนเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณนั้น แล้วก็ดูแล้วตัวเขาเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะต้องแบบห่างเหินคุณไป อาจจะเป็นด้วยเรื่องของสภาวะหน้าที่การงานมีเหตุให้จะต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆนะคะ บางครั้งการสื่อสาร พูดคุยกันน้อยลง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณนะ นะคะ มันเป็นแค่ความรู้สึกว่า อยากจะคุย แต่บางครั้ง เรื่องบางอย่างมันรุมเร้านะคะ เหตุการณ์มันรุมเร้าทำให้แบบว่าบางทีนึกว่าอยากจะคุยอยากจะโทรหา แต่ก็ลืมไปไม่ค่อยได้โทรหาไม่ได้พูดคุยกัน มันก็เลยทำให้คุณชาวราศีตุลเกิดอารมณ์น้อยอกน้อยใจไปบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ความรู้สึกของความรักก็ยังคงมีอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ค่อย สดชื่นรื่นเริงสักเท่าไหร่มันอาจจะกระพร่องกระแพร่งไปนิดนึงแต่ใจเขาก็ยังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะเพียงแค่เขาไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะพลังงานเขาโชว์ออกมาเป็นแบบนี้ มาดูซิในเรื่องราวความรักนะคะของคุณทั้งคู่จะลงเอยกันอย่างไงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เดือนนี้จะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันอีกหรือเปล่า Queen of Cups อ๋อ 7ไม้เท้าค่ะ Seven of Swords เสียงรถดังลั่นเลย แล้วก็ Queen of Wands High Priestess นะคะ พลังงานมันออกมา ในเชิงว่า เขาที่เขาไม่มีเวลาให้คุณแต่เขามีเวลาให้กับคนอื่นๆนะคะมีเวลาให้กับคนอื่นๆเยอะแยะมันก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกที่แบบว่าหงุดหงิดไปบ้างเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจเหมือนกับเขามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนั่นคือเป็นพลังงานที่ ทั้งของคุณแล้วก็ทั้งของเขามันโชว์ออกมาว่ามันเหมือนมีอะไรที่จะปิดปิดบังบังกันมีอะไรไม่พูดกันอย่างตรงไปตรงมาอะไรประมาณนั้นนะคะแต่นี้เรื่องราวความรักของคุณในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งนะที่คุณสองคนเนี่ยรู้สึกหวาดระแวงซึ่งกันและกันคุณก็หวาดระแวงกลัวว่าคนรักของคุณน่าจะมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นแล้วคนรักของคุณเนี่ยเขาก็หวาดระแวงคุณเหมือนกันที่คุณห่างหายไปคุณไม่สนใจเขาเนี่ยคุณไปโฟกัสคนอื่นอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะเหมือนต่างคนต่างระแวงซึ่งกันนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะทั้งคู่เอาใจไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานเขาก็จะต้องไปติดต่องานไปทำนู่นทำนี่นะคะคุณก็เหมือนกันคุณก็ไปติดต่องานไปทำนู่นทำนี่แต่ไม่ได้พูดกันอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้เคลียร์ประเด็นกันมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่าไม่ไว้วางใจและคิดว่าแต่ละฝ่ายต่างมีความลับปกปิดซ่อนเร้นซึ่งกันและกันนั่นเอง นะคะ มาดูซิไพ่นางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไรอีกกับความสัมพันธ์นี้นะคะ Take action ค่ะ Forgiveness Remain positive Get more information นะคะไพ่ออกมาสื่อสารว่านะคะให้คุณเนี่ยนะคะแสดงออกให้เยอะๆนะคะบางทีก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันบ้างนะคะพยายามคิดอะไรให้มันเป็นแง่บวกค่ะอย่าคิดอะไรเป็นแง่ลบนะคะพยายามที่จะต้องรู้ในเรื่องราวรายละเอียดต่างๆให้กว้างขึ้นลึกขึ้นอย่าคิดไปเองเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของคนที่มีคู่พีเรียดนี้บางทีเกิดคอนฟ lict กันจากการคิดไปเองแล้วก็มโนไปเองแล้วก็เอามาเป็นประเด็นกันทำให้เกิดความรักที่มันหม่นหมองความรักที่มันหมองเศร้าไพ่นางฟ้ามาบอกว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณเนี่ยแสดงออกให้เขารู้เยอะๆว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรบางครั้งอันไหนอภัยให้ได้ก็ควรที่จะอภัยให้กันแล้วเปิดใจคุยกันคิดกันแต่ในแง่บวกอย่าพยายามคิดในแง่ลบนะคะพยายามที่จะรู้ข่าวสารข้อมูลของกันและกันให้มากๆแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายเองเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนที่มีคู่อย่าระแวงกันเองนะคะก็ขอให้คุณเปิดใจคุยกันให้รู้เรื่องนะคะอย่าพยายามคิดไปเองค่ะการคิดไปเองมันจะทำให้ เกิดความรู้สึกที่ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้วก็สงสัยกันอยู่เรื่อยๆสงสัยว่าเขาจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไงมันก็เลยพอไม่เปิดใจคุยกันไอ้ความสงสัยนั่นแหละมันจะทำให้ความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยเฟดกันออกไปนะคะไพ่นางฟ้ามาเตือนลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นให้ทำตามอย่างที่ไพ่นางฟ้าแนะนำนะคะโอเคจบแล้วสำหรับคนมีคู่พีเรียดนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ลดความระแวงค่ะความรักก็ถึงจะราบรื่นลงตัวได้อย่างดียิ่งขึ้นนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเรามาพบกับ คนคบคนคุยกันต่อสถานะนี้เป็นเช่นไรในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะมาดูพลังงานความรักของ เพื่อนๆในสถานะนี้กันก่อน Queen of Cup ค่ะขึ้นมาเป็นใบแรก Strength Empress Page of Cup และNine of Cup นะคะคนคบคนคุยความรู้สึกของคุณนะในเดือนพฤศจิกายนนี้มันเป็นทิศทางที่ดีนะ ไปในทิศทางที่เขาเรียกว่ามันมีความหวานชื่น มีความโรแมนติก มีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันและกัน แล้วเขาก็มองเห็นคุณเนี่ยสำคัญ บางทีก็อาจจะ take action อะไรกับคุณมากหน่อย ทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความสุข ทำให้คุณมองว่ามันมีช่วงเวลาที่แบบว่า in love กัน กระหนุงกระหนิงกัน ได้พูดคุยกัน ได้สื่อสารกันมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ในสถานะของคนคบคนคุย พลังงานคุณออกมาในแนวทางที่ดีนะคะ ชาวราศีตุลในสถานะนี้นะคะ มาดูซิ แล้วคนที่คุณคบอยู่ล่ะพลังงานเขาเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะ9ไม้เท้าค่ะ Nine of Pentacles Two of Wands Queen of Wands และ Six of Wands ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แต่ดูแล้วพลังงานเขาจะไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากกว่านะคะ การงานการทำให้ชีวิตมีความเติบโตก้าวหน้าในแง่ของการงานและก็การเงินนะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่เฉย อาจจะแบบว่า พุ่งทะยานไปอย่างเดียวนะคะ มีความกระตือรือร้นสูงนะคะ คุณกับเขาก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้พบปะพูดคุยสื่อสารกัน บางครั้งอาจจะสื่อสารกันแบบไม่นานนะคะ แต่ บ่อยหน่อยทีหน่อยอะไรประมาณนี้คุณก็ได้รับข้อมูลข่าวสารเขามากขึ้นว่าณตอนนี้เขาทำอะไรอยู่โฟกัสที่เรื่องอะไรนะคะ ทิศทางงานของเขาเป็นเช่นไร ดูแนวโน้มในช่วง period นี้มันเป็น period ที่เหมือนกับว่า เขาต้องกระตุ้นตัวเองเพื่อฟื้นในแง่ของการงานในแง่ของการเงินที่แบบว่ามันพักนิ่งไปเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วดูท่าทางเหมือนกับว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีไฟในการทำงานอย่างมากเลยทีเดียว คนรักของชาวราศีตุลนะคะ คนที่คุณคบอยู่คุยอยู่นะคะเอามาดูซิแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เป็นเช่นไรนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แนวโน้มความรักของคุณเป็นเช่นไร ขึ้นมาเป็น2เหรียญนะคะ ว้าว Six of Cups ค่ะ Page of Cups Seven of Wands และ Ace of Pentacles มีแนวโน้มที่จะขยับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความมั่นคงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวเก่าๆอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของย้อนคืนมาพูดถึงเรื่องวันวานความโรแมนติกความหวานชื่นกลับมาอะไรประมาณนั้นนะคะ มีความรู้สึกที่ มั่นคงสตรองมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วทิศทางของความรักความสัมพันธ์ของคุณชาว ราศีตุลนะคะในสถานะนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะขยับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้นนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการได้ของขวัญของฝากจากคนรักคู่ครองนะคะถ้าคนรักคู่ครองอยู่แดนไกลอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารข้อมูลหรือได้ของขวัญของฝากจากเขาก็ได้นะคะหรือเป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่ามีความสุขเกิดขึ้นนะคะมีความสุขกับการที่ได้สื่อสารได้พูดคุยกันนะคะหรือ ได้ทำอะไรกิจกรรมอะไร activity อะไรร่วมกันอะไรประมาณนั้นนะคะไพ่พลังงานออกมาดีมากเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความรู้สึกที่เขาเรียกว่า เต็มอิ่มขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าห่างหายกันไม่ค่อยได้พบปะพูดคุยเดือนพฤศจิกายนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะมาดูซิไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไรอีก Let go ค่ะ No Yes Reconsider นะคะ It's up to you โอเคนะคะไพ่บอกมาว่านะคะถ้าคุณมีแผนที่อยากจะพบปะกันเจอกันขอให้คุณไปเลยค่ะนะคะอย่ากลัวที่จะแบบว่า คิดแล้วคิดอีกอะไรประมาณนั้นเพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณตั้งใจอยากจะทำหรืออยากที่จะ take action ต่อกันไม่ว่าเขาจะมาหาคุณหรือคุณจะไปหาเขามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่ควรจะทำนะคะเพราะคุณได้พิจารณาสิ่งเหล่านี้มาค่อนข้าง มากมายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะถ้ามันดีนะก็พยายามทำตามหัวใจเรียกร้องเลยนะคะทำตามหัวใจมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณอะ it's up to you มันขึ้นอยู่กับความต้องการทางใจของคุณถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับในเรื่องของการที่จะไปพบปะเจอกันหรือจะทำอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์มันกระชับมันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นก็ขอให้คุณเดินเรื่องทำไปเลยเพราะว่าดูจากไพ่พลังงานแล้วเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะเติบโตไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นถ้ากล้าที่จะได้ออกไปพบปะเจอกันกล้าที่จะทำอะไรเพื่อกันและกันมันก็จะทำให้ ความสัมพันธ์ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มีความชัดเจนมั่นคงและอบอุ่นมากยิ่งขึ้น นะคะไพ่นางฟ้ามาให้คำแนะนำแบบนี้อย่ากลัวอย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะคิดอยากจะทำอะไรให้ลุยไปเลยค่ะแล้วลุยแล้วสิ่งต่างๆที่ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นมันจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจตามมานั่นเองนะคะโอเคจบแล้วสำหรับคนคบคนคุยในพีเรียดนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะเตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะมีเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนโสดต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะเรามาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคนโสดเป็นเช่นไรในเดือนพฤศจิกายนนี้ The Moon ขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ Two of Cups Six of Swords Queen of Swords และ The Emperor นะคะคนโสดนะใน period นี้คุณอาจจะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า in love หรือตกหลุมรักใครบางคน ซึ่งคุณมีความกังวลใจค่อนข้างสูงคุณไม่ค่อยมั่นใจว่า สิ่งนี้มันจะเป็นไปได้หรือความรู้สึกนี้มันจะสามารถพัฒนาได้หรือเปล่านะมันเป็นสิ่งที่คุณกังวลอยู่นะคะ คุณก็อยากที่จะ ตัดความรู้สึกที่เขาเรียกว่า ความกลัวนะคะที่อยู่ภายในจิตใจว่า มันจะทำให้คุณไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่ใจหนึ่งก็กลัวกลัวใจหนึ่งก็กล้านะคะถ้าคุณดิวกับคนต่างชาตินะดิวกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกลังเลค่อนข้างมากถึงทิศทางในอนาคตข้างหน้าว่ามันจะเป็นเช่นไรจะสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ไหมหรือในอนาคตอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ ออกมาจากหน้าไพ่และพลังงานที่มันโชว์ออกมามันเป็นความคิดที่คุณรู้สึก กังวลอยู่ซึ่งในตรงความคิดที่มันกังวลอยู่มันก็มีในเรื่องราวความรักที่มันประทับอกประทับใจความรู้สึก ที่เขาเรียกว่า เหมือนกับคุ้นชินคุ้นเคยกับใครบางคนนะคะ ซึ่ง คุณก็ยัง มองอนาคตไม่ออกว่ามันจะไปในทิศทางใดนั่นเองเอามาดูซิว่าใครที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของคุณทำให้คุณรู้สึกกังวลและคิดถึงอยู่ณขณะนี้ โอ้ คนไกลจริงๆด้วย Two of Wands นะคะ The Sun เขาเป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะ อาจจะเคยผ่านความรู้สึกเจ็บปวดมาบ้างแล้วนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีความ success ในด้านของการงาน แต่ไม่ค่อย success ในด้านของความรักสักเท่าไหร่ เขาก็เลยมีความรู้สึกกลัวๆนะคะ กลัวกับความสัมพันธ์ที่บางทีแล้วบางทีมันยัง เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยแน่นหนาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขากลัวว่าจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเข้ามาอีกอะไรประมาณนั้น คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นคนไกล หรือเป็นคนอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างชาติต่างภาษาได้หมดเลยนะคะ ใจเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้น อยากจะทำอะไรให้มันดูดี แต่ว่ามันจะต้องไปทีละ step ทีละขั้นทีละตอนนะคะ ไม่อยากจะให้ประสบการณ์อันเลวร้ายเนี่ยมันย้อนกลับมาอีก เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของคนโสด period นี้มันก็ได้มีโอกาสพบปะเจอคนที่เขาเรียกว่ามี power มีพลังอำนาจที่จะแบบครอบงำคุณได้เข้ามา มันก็เลยทำให้คุณชาวราศีตุลที่อยู่ในสถานะคนโสด เกิดความรู้สึกกลัวกับความรักครั้งนี้ เพราะคุณมองว่า เขาน่าจะมีศักยภาพที่เหนือกว่าคุณหลายเรื่องหลายอย่างนะคะ ด้วยในเรื่องของศักยภาพทางฐานะก็ได้ หรือเกี่ยวกับเรื่องของ ด้านหน้าที่การงานนะคะ มีความโดดเด่นนะคะ ซึ่งคุณเองก็มีความกังวลอยู่ลึกๆว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือมันจะไปในทิศทางที่ดีไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขา อยากจะเริ่มต้นนะ ใจอยากจะเริ่มต้นแต่อยากจะเริ่มต้นแบบช้าๆ ให้มันไปทีละนิดทีละหน่อย ให้สะสมวันเวลาและผูกพันกันไปก่อน เพราะว่ามองแล้วคือคุณกับเขาค่อนข้างไกล แล้วเขาก็มองว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ เพราะรักทางไกลมักที่เจอกับปัญหาและอุปสรรคหลากหลายเข้ามาเป็นบท ทดสอบนั่นเองนะคะมาดูซิแล้ว ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ The Fool ค่ะ Ace of Swords สี่ดาบ Page of Pentacles และไพ่เดทมองว่านะคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะมันอาจจะแบบว่า รู้สึกทำให้คุณรู้สึกดีได้ในช่วงแรกๆแต่แล้วคุณจะเกิดความรู้สึกอึดอัดในการพูดคุยหรือในการสื่อสาร นะคะ พอเริ่มต้นออกมาสักระยะหนึ่งปุ๊บคุณก็จะเริ่มรู้สึกอึดอัดละเพราะว่าการสื่อสารอะไรบางอย่างที่มันอาจจะแบบว่าไม่ตรงประเด็นหรือไม่ค่อยเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งอะไรประมาณนั้นและมันจะมีเกณฑ์นิ่งเงียบกันพอนิ่งเงียบกันปุ๊บห่างหายไปปุ๊บสักวันสองวันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะแบบ เฟดออกละเพราะฉะนั้น ต้องพยายามรักษา connection รักษาการติดต่อนะคะให้ติดต่ออยู่เสมอถ้าเกิดเขาไม่ทักมาคุณก็ต้องพยายามทักไปเพราะดูแนวโน้มของความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเกณฑ์นิ่งเงียบหาย ไปจากกันนะคะถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งเพิกเฉยอีกคนหนึ่งก็จะค่อยๆเพิกเฉยไปด้วยนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าเขาคนนั้นตรงใจคุณอย่างมากดูแล้วมีศักยภาพที่ดีดูแล้วมี อะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าน่าที่จะเป็นคู่กับคุณแต่บางครั้งมันอาจจะติดกันด้วยในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของระยะทางเรื่องของวันเวลาที่มันแบบว่าไม่ตรงกันมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็ค่อยๆเงียบหายแล้วก็เฟดออกไปในที่สุดมันไม่ได้เติบโตนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปโฟกัสเยอะนะคะ มาดูซิ ไพ่นางฟ้านะคะจะให้คำแนะนำอะไรอีกกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน Improving health นะคะ ขอให้คุณปรับปรุงอ่ะ Helpful people นะคะช่วยเหลือผู้คนเยอะๆ โอ้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือ Unlikely นะคะ เรื่องที่ไม่ค่อยชอบ Yes Wait ให้รอคอย Reconsider นะคะอ่ะโอเคไพ่มันก็ออกมาเป็นในเชิงว่านะคะ เหมือนกับคุณอาจจะต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะในด้านของทักษะในด้านของ ความเชี่ยวชาญในการสื่อสารด้วยนะคะบางทีอาจจะต้อง ให้คนอื่นๆช่วยคุณหรือคุณอาจจะไปช่วยคนอื่นเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะมีการเรียนรู้อะไรที่มันแตกฉานมากยิ่งขึ้นบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่ค่อยชื่นชอบสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ขอให้อดทนแล้วก็รอคอยค่ะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่คุณจะต้องพัฒนาและปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าเกิดว่าคุณไป ชื่นชอบ ใครอะไรที่มีพลังงานกับคุณมากเนี่ย มากพอมันจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งสิ่งนั้นลองถามใจตัวเองดูว่าเขามีพลังงานเหล่านั้นมากพอที่คุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงสลัดความขี้เกียจนะคะแล้วก็ปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจคนคนนั้นได้มากยิ่งขึ้นหรือไม่ถ้าเขามีพลังงานมากพอคุณจะต้องทำค่ะนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่ถ้าเกิดว่าพลังงานนั้นมันไม่มากพอมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับคุณเหนื่อยมากจนเกินไป ก็รอค่ะ อาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่และอาจจะยังไม่ถึงเวลานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น คนโสดในสถานะนี้ถึงมีคนผ่านเข้ามาทำให้หัวใจพองโตได้ชั่วระยะหนึ่งแต่เขาก็อาจจะนิ่งหายไปขึ้นอยู่กับใจตัวคุณว่าคุณจะมีความ มานะพยายามมากน้อยแค่ไหนในการที่จะ ฝึกฝนตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ ไปสู่ในเรื่องของการสื่อสารหรือการเข้าอกเข้าใจคนของคุณที่เข้ามาในพีเรียดนี้ได้อย่างแท้จริงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเก็บไปคิดค่ะนะคะเอาตรงนี้ไปคิดจากคำแนะนำหน้าไพ่นะคะถ้าเกิดว่าคิดว่าคนคนนี้มีพลังงานมากพอที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็จงทำอย่ารีรอแต่ถ้าไม่ใช่ก็หยุดทำแล้วก็รอต่อไปรอหาคนที่ใช่คนที่เขามีพลังงานแบบเนี้ยที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นความรักที่ดีจะต้อง ทำให้ตัวเองพัฒนาและทำให้คนคนนั้นพัฒนาไปในแนวทางที่ดีพร้อมๆกันด้วยนะคะ โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้จันแพทต้องลาไปแล้วถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์ของจันแพทก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย